ดีหวัดดีพี่น้อง มื้อนี้อัน หมอนัดพ่อใหญ่แปดโมง นี่ก็สิแปดโมงละ ยังบ่แก่งอยู่ ออกหน้าไปก่อนละ บ่รอเด้เพิ่น บ่รอเฮาเลย เป็นคือรถอย่างที่อ่อนนี่ล่ะ ไปหาหมอจ้า หมอนัดพ่อใหญ่ บ่ทันจ่อย ไม่ทันไม่ทันไฟแดง นี่สองโมงเช้าได้พี่น้องแต่ว่าอากาศยังมืดอยู่จ้ะ ไปหาหมอ หมอนัดคนป่วยไปหาหมอ มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานหมอนัด ว้า ขี้มูกไหล อากาศยามมื้อเช้าเย็นๆพี่น้อง ก็บ่ไกลบ้านดอกจ้ะปั่นจักรยาน หอมขนมปังด้วยเนาะ ร้านขายผัก ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วถึงแล้วอ๊บ คนละว่าเราเสียงปอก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  อันไปซื้อของมื้อนั้นลืมเกาะ เสียงดังปอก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  ถึงบ้านหมอแล้ว <laughs> ฝรั่งเร็วๆนะ ฮัสมาร์
Hm. Wo passt du?
เดี๋ยว
Hm.
ดูนิด
Ja.
เออ ถามว่าอัน ต้องใส่มาสก่อน เข้าไปหาหมอ <laughs> โอ้หนาว
Wo?
ไทยแลนด์มั้ง สวยไหม
Mhm.
<laughs> ไป หาหมอก่อนนะจ๊ะ หาหมอแล้วแล้วพี่น้อง แล้วก็ไปเอายา <laughs> คนไปเอายาออกก่อนแล้ว เพิ่น บ่รอเลย ไปก่อนเร็วเร็ว บ่รอเลยนะจ๊ะเพิ่นน่ะ ไปก่อนเฮาเร็วเร็วเลย บ่เห็นหน้าเลยพี่น้อง ปั่นจักรยาน ข้อยจะไปซื้อของให้เราไปเอายา กระเทินได้ออกบ้านมาแล้ว ก็เลยอัน ในร้านยา ข้อยก็จะไปซื้อของ แยกกัน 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 โอ้ยหนาวแห้งมือเนี่ย หนาวมาสามมือติดต่อกันแล้ว หนาวหนาวหนาวเย็น ขนาดเปิดให้ซุ่งอยู่ในบ้าน นั่งอยู่ก็ต้องนั่งห่มผ้าเด้ หนาวแห้ง ก็สิปั่นจักรยาน เป็นคืออย่างรถอ่อนๆนี่แหละพี่น้อง มันนั่น ให้เบิ่งหนทาง พี่น้อง โทรศัพท์ก็ส่งอยากเอ็นเอ็นเนี่ยจักหน่อย ให้เบิ่งหนทางพี่น้อง โอ้ยจะเป็นมันหนาวมือนี่ ดีจะดีอย่างนึงอัน มันหนาวเย็นก็แม่นอยู่แต่ว่าอันหิมะมันบ่ตกเลยพี่น้อง มันตกมามือนั่นมือหนึ่งมันตกแบบว่าตกลงมาแล้วฝนก็ตกแล้วมันก็เลยละลายเร็ว แบบว่ามันสลับกัน ฝนตกหิมะตกฝนตกหิมะตกมันก็เลยบ่มีหิมะขังพี่น้องมันเลยละลายไปเบิดแล้ว ตกมามือเดียวแล้วหายเลย แล้วมันก็บ่ตกอีกดีแล้วล่ะมันบ่ตกมันหนาวเย็นแต่ว่าหิมะบ่ตกก็โอเคแล้วพี่น้อง ปั่นจักรยานง่าย ไปซื้อของเวลาเราไปซื้อของซื้อของถ้ามันอัน เงิน หิมะบ่ตกก็โอเค อืม อยากแซงอยู่ดอกหากบ่ กะลิงติ้งให้แน่เนาะโอ้ยละเงิด หนาวเด้ เย็นมือเลยพี่น้องเย็น เย็นเย็นมือแดงแล้วเนี่ย หนาวบ่ได้ใส่ถุงมือ มันเย็น เย็นจนมือแดงแล้วพี่น้อง รถไฟมา รถไฟรถไฟ ข้ามถนนก่อน ถึงแล้วจ้า โอ้ยจดไว้ละหักลืมเอามา จดรายการไว้ว่าซื้อหยังหักลืม แล้วบ่สวง เพราะว่าฝ้าวอัน ฝ้าวออกบ้านมาหาหมอ เลยลืมรายการที่จดไว้ ไปซื้อของเราได้เมื่อวานเนี่ย หักลืมซื้อ โอ้ย ปวดหัวเข่า ลงรถก็ลงยาก ถึงแล้วจ้า